นะครับไว้เลี้ยงปศุสัตว์นะฮะ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบครับ สามงานต่ออะไรครับที่นา
สามงานสามสิบเก้ากะ
สามงานสามสิบเก้าตารางวา ไฟฟ้าแบบนี้เนาะ
ไฟฟ้า
ทางก็ลำบากหน่อยแต่ต้องรถไถมาดันเนาะ
ฟังต้น ครับฟังนี่เขา บ่ใครเตียวกันเนาะ
เขาซ้อเขาเตี้ยวที่ไหน
เขาเตียวหน้าเฉพาะงะนะเนาะ
ที่จริงเตี้ยวได้มันรถไถมาดันหน่อย
ครับ เข้าตะปุ่นยังไง
อ๋อเขาพูดกันได้
ครับมันจะเป็นผล
ตัวไหนเนี่ยล็อกเนี่ย
ครับเส้นนี้จะถึงต่ำหัวบนเลย
นี่ป่าชุมชนน่ะ
ข้าม อ่าชุมชน
นี่เป็นป่าชุมชนเป็นในสารสิทธิโฉนดมันออกตั้งแต่ปีห้าแปดเนาะโฉนดใบนี้นะ สามงานขายด่วนนะฮะ สามงานตารางแปดสิบตาราง
สามสิบเก้าครับ
สามงานสามสามเก้าตารางวานะครับ
ยังมีโฉนดยัง ฟังท่าน ยาวไปพ้นเลย
แล้วปุ่นมีทางสาธารณะก็
แต่พูดเหมือนมีทางสาธารณะครับทางสาธารณะมีเส้นนี้เส้นเดียว
อันนี้มีบ่อป่าเลยอะ
ฮะ
ตัวมีบ่อป่าเลยอะ
ครับ
ไปไปไปดูตรงไหนมา ทำนาได้ปีละเตือเนาะ
ครับ
สามสามเก้าตารางวานะครับขายอยู่ที่สี่แสนห้าหมื่นบาทนะครับ อันนี้โอนได้อีกทีในปีหกแปดนะครับ แต่ซื้อขายก็ได้ทำจำนองสิทธิ เหนือพื้นดินได้นะครับ อยู่ติดกับป่าชุมชนนะฮะ ต่อไฟฟ้าไกลน้อง
เสาไฟฟ้าของ ของลุงยัดนะครับ มันต้องดึงมา
อ๋อ
ถ้าเป็นบ้านสวนก็ดึงชั่วคราวได้อยู่
อ่าอ่า
แต่ถ้าบ้านหลังนี้ขอขยายเขตกับไก่แล้วนะ ถ้าบ้านลุงยัดขอขยายเขตนะ
อ่า มันยัดใจโซลาร์เซลล์เนาะ
ใช้โซลาร์เซลล์ตัวใจไฟฟ้าของ พ่วงครับหม้อชั่วคราวอันนั้นหม้อชั่วคราวแต่เป็นดึงสายเอง
อืม ดึงสายเองเนาะ ดึงสายตัวเลาะแนวนี่ก็ได้เนาะแนวนี่มานี่ก็ได้นี่
ได้ครับ
หน้ากว้างกี่เมตรนี่
ประมาณ
สิบห้าเมตรดีกว่า
สิบห้าเมตรได้หรอเนาะ
อืม
ประมาณสิบห้าเมตร
สิบห้าเมตรหน้ากว้างสิบห้าเมตรนะฮะ ด้านข้างนี่จะเป็น ที่ของชาวบ้านเช่นกันฮะด้านหน้านี่ติดกับป่าชุมชนนะครับ ขายถูกนะฮะตาม ตามเนื้อที่จริงนะฮะ สามสามเก้าตารางวานะครับ บรรยากาศทำบ้านสวนได้นะครับ อันนี้เป็นขาโดยรอบนะครับ พุทธาไปเหมือนหรอ
เหมือนแล้วครับ
อืม มีน้ำกันนี่มีน้ำไหม
หน้ามันเพราะหน้าฝนมันต้องหลอกลึกๆอ่ะ
อ๋อมีน้ำอยู่นิดหน่อย บัวนี่ไผ่สู่เขาอะ
ไม่ใช่ บัวนี่ของ ของลุงนะฮะ
อืม
รถแดง
อ๋อขุดบัดลึกนี่น้อยเดียวนี่
ครับ
พื้นที่นี่ ประมาณนี้ฮะที่มันเป็นหน้ากว้างสิบห้าเมตรนะครับ ลึกประมาณร้อยกว่าเมตรนะฮะ อยู่บ้านโป่งฮึ้งตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเอกสารสิทธิ์โฉนด ติดธนาคารหนึ่งเหรอ
สวัสดีครับ
ติดนะโฉนดนี่กำลังออกมาเนาะใน
มันออกมาปีห้าแปด
ปีห้าแปดเลย อืม
เหมือนกันมั้ง
มานับจากอย่างนอสามกอกะ
มาจากพื้นที่ว่างเปล่าครับ
อ๋อหาเป็ดเอาเป็ดโฉนดเลยเนาะ
ครับ
พื้นที่งามอยู่ พื้นที่ เก็บไว้
ถ้าตัดไปนี่ก็เป็นของเข้าอันนี้ก็เป็นสามงานไปเหมือนกัน
สะ อืม ติดกับสวนของชาวบ้านนะโอ้ไฟก็อยู่นี่เนาะน้องมือนี่มันได้ไฟอะ
ครับ
ไฟต่อไม่
เสาไฟอยู่นี่อยู่หลังเนี่ย แต่มันจะข้ามสวนเปิ่นมามันจะ
เป็นจะลำบากหน่อยเนาะ ไปยิงข้ามก่อน
นั่นนะ
<laughs> ถ้าชั่วคราวกับมูเนาะ
ข้ามชั่วคราวแต่ได้กะ
อืม ไฟอยู่ตรงนี้เองนะครับแต่มันข้ามที่ของแปลงของชาวบ้านไม่ได้นะฮะ นอกจากใช้โซลาร์เซลล์ไปก่อนนะ พื้นที่โดยรอบนะครับที่เป็นที่นานะฮะ ทำนาปีละหนึ่งครั้งนะครับไว้เลี้ยงปศุสัตว์นะฮะ บรรยากาศภูเขาล้อมรอบครับ ห่างจากถนนมาไกลเนาะ ถนน ประมาณกิโลได้เนาะ เชียงรายเทิงอ่ะเชียงรายเทิงอ่ะไกลเลย โอเคครับชอบแปลงนี้ทักมานะศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ เชียงรายขายที่ดินนะฮะ มีบ่อน้ำให้หนึ่งบ่อนะครับ แต่ขุดไม่ลึกนะฮะ เพื่อกักเก็บน้ำบางส่วนเท่านั้นเองนะครับ ไปน้องเอ๋ย